สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ see nothing channel ครับ ขับรถผ่านมาใครจะเชื่อไหมครับว่านี่คือทุ่งนาข้าว ทุ่งนาข้าวในกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นยังไงครับ ทุ่งนาข้าวของกรุงเทพมหานคร สวยงามไหมครับ ข้าวเขียวขจีเลยครับ นี่คือทุ่งนาข้าวกรุงเทพมหานครครับ เขตคันนายาวนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพมหานครจะมีทุ่งข้าวสวยงามได้ขนาดนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ see nothing channel สวัสดีครับ